วายวายไม่โดน วาย วายอดแล้ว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 ขอบคุณมากครับ
หมดรอบฮะ
ชอบชอบมาก แล้วพี่เขาบอกไม่ใช่อะไรนะ
อะไรฮะ
พี่เขาคิดในใจมึงอย่าลืมนะตรงนี้ไม่ใช่น้ำกูสามารถเดินข้ามแล้วจิ้มตามึงได้เลย ขอบคุณมากครับ น่ารักมากอ่ะฝากฝากแล้วถ้าแคบหมูเชียงใหม่หาซื้อได้ตามกรุงเทพเนี่ยตามร้านชำอาแปะปากซอยผมเนี่ย
เออ
นั่นยังเป็นแคบหมูเชียงใหม่อยู่หรือไม่ ถือว่าเป็นใช่ไหมฮะ แล้วหมูล่ะฮะเพราะว่าหมูได้ข่าวว่าเขาเอามาจากฟาร์มแถวกรุงเทพนะ คุณรู้เปล่าหมูที่ทำแคบหมูเชียงใหม่มาจากนนทบุรีนะ ผมเพิ่งไปเจอเจ้าของฟาร์มมาแล้วเขาบอกเนี่ยพี่ก็เอาไปใส่แล้วเขาก็ไปใส่แบรนด์เขาเนี่ย ขอบคุณมากครับ ฝากฝากมอบให้น้องเฟิร์สเลย แล้วมากันยังไงครับเนี่ย ได้อันนี้อันนี้คืออะไรนี่งงนี่งงจริงๆนะ มันคือ อ๋อมันคือแหวน
เออ
โอ้โหอ๋ออุ้ยพับเป็นเงินด้วยเหรอครับ โอ้ แกะยากพับเก่งซะด้วย พี่เขายิ่งพับเก่งพวกผมยิ่งแกะยากนะฮะ ล่าสุดนี่มือ sound engineer ผมนี่เล็บหายไปสี่นิ้วแล้วนะฮะ นั่งงัดแม็กอยู่สักพักใหญ่ปั๊มมาบอกเลยว่าเติม ห้าพันเต็มถังเติมให้คันหลังด้วยเลยนี่ดู ขอบคุณมากครับ
สุดตีน
ขอบคุณมากมากเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวผมเชิญมาดื่มน้ำมันที่บ้านผม
เฮ้ยเดี๋ยว
ได้